ครับ สวัสดีครับ วันนี้มายิงปลาที่คลองลากค้อนครับ มาคนเดียว นี่ครับ หมายอยู่ข้างหน้านี่สุดยอดหมายดีมาก เพิ่งจะขึ้นจากน้ำมาครับ ดูดิครับ ทางราบเลย เห็นไหมครับ ลงไปเอาไอโดมา ใหญ่ นี่ครับ เพิ่งจะขึ้นมา ใหญ่ไหมครับ มันเริ่มเลย 5-6 โลได้ครับ ตัวนี้ ใหญ่อยู่ว่ายมาใต้น้ำว่ายมาเลยครับ ไม่จิบด้วย ว่ายเห็นเห็น กดเข้า นี่ครับ กดเข้าข้างลำตัว ดิ้นเข้าสงสัยโดนกระดูกครับ ไม่ดิ้นเลย ชักแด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 ก แล้วก็ คุดเข้าไปในกอหญ้า ดึงไม่ขึ้นต้องลงน้ำ ส่วนนี้ครับปืนยิงปลาช่างติ๊กครับ กำคอ เอ้ยไม่ใช่มือสอดแสนรักครับ สุดยอดลำนี้ แม่นสุดๆ ปลาอยู่ใต้น้ำประมาณสัก ศอกกว่าๆเห็นขาวๆไอโดแน่ๆซัดเลย โดนครับ เรียบร้อย เหนื่อย เพิ่งจะขึ้นมาครับลงน้ำมาเมื่อกี้ไปเอามันมา คุดเนี่ยครับใต้กอสวะข้างหน้านู้น เอาไม่ขึ้นครับดึงยังไงก็ไม่ขึ้นต้องลงน้ำ แก้ผ้าลงไปเลยครับมาคนเดียวทำไงได้ นี่ครับ ใหญ่ 5-6 โล 5 โลได้แน่ๆ เหนื่อยครับ สุดยอด โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ หาเลาะยิงต่อครับ